5 4 3
อุ้ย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 เดี๋ยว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 
ฮะ
เจ้ากินบักโม่ไข่มันบ่
แม่น
ชิบหายแล้วกูบัด
ไอ้เก๋
ไม่ยัง บ่
ไอ้เก๋
ไม่ไม่ บ่บ่ไปซอยซอยกูนะซอยกูนะ
ไอ้เก๋ เท้า
หืม
แต่ละมื้อแต่ละเว้นเจ้าสิแต่งหน้าไปไสเดี๋ยวนี้
ว้ายข้อยก็แต่งไปตามภาษาข้อยนี่แหละข้อยสิออกไปหาหมู่หาพวก
ข้อยขอร้องเจ้าหลายๆเด้อเจ้าเซาเล่นได้บ่เดี๋ยวนี้
เจ้าอย่ามาว่าเด้อแนวนี่มันผิดกันเด้อนี่
ห่วยมันแม่นหยังล่ะเฒ่าข้อยบ่อยากไปโรงพัก เจ้าน่ะเห็นใจข้อยได้หยังข้อยเป็นระดับอบต.พู้นแหมสว.พู้นน่ะเลยที่ให้ข้อยไปเที่ยวไปโรงพักน่ะมันบ่แม่นแนวเด้อเฒ่า
อดเอาอดเอา
โอ้ยเจ้าน่ะบอกบ่ฟังดอกฟังความลูกความผัวมันบ่ตายดอก
อดเอาคันฮักข่อยน่ะอดเอา
เกิดเป็นมื้อเป็นเว็นยังบ่เล่นจังได๋จะบ่ลิโตนน้องติมื้อใดก็ให้แต่อีโม่มันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
ก็สร้างมันเหลว
โอ้ยข้อยก็ลิโตนมันเด้อ อีโม่ก็จักยาม
เจ้าเป็นผัวข่อย เจ้าก็ต้องอดทนอีโม่เป็นน้องมันก็ต้องอดทน
โอ้ อีโม่ก็จักมื้อใดดอกสิเอาลูกเอาผัวก็ได้ มันมักพี่อ้ายบ่
หือตบปากนี่ตบปากนี่นี่ ไอ
เว้าเล่นไปจั่งซั้นล่ะเฒ่า
้เจ้านี่ก็เนาะคิดไป
ข้อยก็เว้าเล่นไปจั่งซั้นล่ะ
อันไหนมันสิมักคนเป็นอีโม่หั่นน่ะ มักคนเป็นบ่ดอกมันบ่มักคนเป็นดอก
โทษโทษเฒ่าโทษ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 ข้อยหลงปากจั่งใดบุข้อยมักก็บ่จักดอก
<laughs> นั่นข่อยว่าเลยบ่ข่อยว่าสิว่าอยู่
ผีหน้าพาข้อยเว้า
ข่อยสินำขาเจ้าเด้ข่อยสินำขาเจ้าเด้
เออ มึงอย่าเผลอก็แล้วกัน
นี่
ฮิ
เอ้า
เอา
ไปยังเอาเก๋
สวัสดีป้าสวัสดีลุงสวัสดีครับ
เออหวัดดีล่ะไปยัง
มาเล่นพี่ละ
มาเล่น
มื้อนี้บ่ไปทงไปหน้าบ่
โอ้ยไปจังว่านี่แหละนี่อันนี้แต่งตัวแล้วสิไปกำลังเถียงกันอยู่เลยเนี่ยเออ
เมื่อวานนี่บ่รู้ว่าป้าเราไปมันผู้ใดขี่รถบิ๊กอัพไปอะนะ
โอ้เตโอ้
รถก็รถไล่ๆแดงๆดอก
โอ้ โอ้ฮู้จักกันแล้วว่าไปไสฮู้จักแล้วหมดแล้วว่าฮู้จักไปไสอันมานี่ก็มาเดียวแม่นบ่
แข็งโม่อยู่วะ
เอออยู่พุ่นล่ะมันนอนอยู่เปพุ่นเด้อ
ครับ
ไปไปไปหามันอยู่พุ่นล่ะ
ครับ
เออไป
<laughs>
โอ้ยเนาะเก๋เนาะโอ้ยจ้า กูเลยตนซาได้เก๋ก็เบิ่งบ่เบิ่งเจ้าของเนาะเก๋
จ๊ะเอ๋ เป็นหยังน้อ เบิ่งรูปอ้ายบ่
บ่
คือหน้า อู้ พูดถามแหน่ ตุ้ย
ถามหยัง
คิดฮอดอ้ายบ่ คือหน้าบูดแท้
คิดฮอดเฮ็ดหยัง คิดฮอดอ้าย
จักแหล้ว เห็นเบิ่งโทรศัพท์ว่ามันรูป เบิ่งรูปอ้าย
บ่ ข้อยเบิ่งรูปแฟนเก่าเนาะ
เป็นหยังคือถามหาแต่แฟนเก่า แฟนเก่าแท้ มันบ่ดีก็ตามไปเลย อ้ายดี
แม่นบ่
แม่น
อ้ายดีหม่องใดล่ะ
เอ้า อ้ายมีส่วนดีอยู่
หม่องใดล่ะ
เชื่อบ่ว่าอ้ายไปนรกเขาก็ว่าอ้ายดี ไปสวรรค์เขาก็ว่าอ้ายดี ขุมผีขุมคนอ้ายดีหมดทุกอย่าง
บ่
ดี ดี อ้ายดีอยู่
ดีปานนั้นหวา
ดี
ดีแล้วคือบ่มีแฟนซั่นน่ะ
เอา อ้ายบ่มักผู้อื่นเนาะ อ้ายมักโมคนเดียว
แหละ แล้วอ้ายถามข่อยหรือบ่ว่าข่อยมักอ้ายบ่
ใหญ่ขนาดนี้บ่ฮู้จักสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ ก็แนวโมเบิ่งอ้ายซุมื้ออยู่แหมในรูป
เบิ่งแนวใด ข่อยบ่ได้เบิ่งอ้ายนี่ เห็นบ่ล่ะ
เอา นั่นเด้ นั่นเด้ รูปอ้ายเด้ เอาเงาอ้ายก็นี่แหม
โอ้ย นี่ ถามแหน่
ครับ
สิมาจีบข่อยบ่นี่
เอา ขนาดนี้โมบ่ฮู้สึกหยังเลยบ่
ไอ้เก๋ นางหน้าเจ้า แบบเจ้าหั่นน่ะสิมาจีบข่อย คือบอกตามตรงเลยว่าข่อยบ่มัก ข่อยมักคนมีแข้ว แล้วก็ดังโมโม แล้วก็มีผมแหน่ สไตล์เจ้าน่ะข่อยบ่เอาดอก ไปกันเถอะ
บาด เว้านี่กูเจ็บแท้ ว่ากูบ่มีแข้วบ่มัก ผมก็บ่มีบ่เอา ดังโมโมก็บ่เอา ไอ้กูตายเคยชาติหน้าบ่เหรอ ไม่คิดว่ากูสิเจอกูแท้ แต่โม่ คันกูบ่ได้เลข กูต้องเอาด้วยกล ถ้าบ่ได้เอาด้วยกล เอาด้วยคาถา
ตั้งแต่มาปรากฏอยู่นี่ ข้ามภูเขา จีน ไทย อินโด สวีเดน อารูบิบี้ อารูบิก้า ลูกศิษย์ลูกหาก็หลายหลาย แต่ว่ามื้อนี้คือเงียบแท้วะ เฮ้อ อากาศก็ร้อน นั่งวิ่งจักบาดกันเนาะ เอ็นหลังกัน ปวดหลัง
มึงเด้อ ทำไมบ่ เว้ย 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 แม่คือเสือดาวแท้ คือเสือโคร่งเกาะ บ้านเฮาคือบ่เคยมีจักเทื่อ เอ้า บ่แม่นก็นี่แหม มันคือฤาษีแท้ ผาด มีเสียงมีงามแก บ่มักแม่ดอกอีโม่มักแต่ฤาษีนี่ล่ะ
เสียงหมาตัวใดมาหน่อย
ก็เอา
มาแต่ไสน้อ
ก็
โยม
มาแต่ข้างหลังครับ
ห่วยคือกวนตีนแท้
บ่ ไอ้เจ้าเป็นไผมาจากไหนอยู่บ้านไหน เกิดอยู่ไสอยู่อำเภอหยังจังหวัดหยังเหรอ
จบไป
จบแล้วครับ
ถามหมดไป
ไปแล้ว
สิได้ตอบเที่ยเดียว
ครับครับ
นั่งดีๆ ฤาษีนี่หาข้ามภูเขามาตั้งแต่ภูเขาควายพุ่นล่ะ
ฤาษี
แม่น
ข้ามมาจากภูเขาห้วย
ครับ มีหยังล่ะ
พาด อยู่ในถ้ำบ่ครับ
ในถ้ำจังได้อยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละ
กินอีหยังกินผลไม้ไอ้กินอีหยังเป็นกับเขาคือคุณมันงามกระดอกกระเดียแก
กินผลไม้แล้วเนาะ
อุ้ย อย่ามาแค่ไปสิก่อน
ว่าจังได
ฤาษีเคยมีผัวบ่
ห่วย สาวพรหมจรรย์เด้นี่
สาวพรหมจรรย์
เป็นพรหมจรรย์เป็นสาวพรหมจรรย์สิมีผัวได้จังได
ผมผู้ชายกับพรหมจรรย์กับบักผมบ่ จีบได้บ่
มาแต่ไสละเฒ่า
โอ้ผู้เฒ่าแท้ๆคือจังซี่ครับถ้าแม่นเจ้าเป็นฤาษีอีหลี มีวิชาอาคมบ่
ว้ายเว้าเรื่องวิชาอาคมเหาะเหินเดินอากาศได้พุ่นแล้วย่างนำน้ำได้พุ่นแล้ว
ปานนั้นบ่
คือสิอยากเบิ่ง
บ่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 ครับบ่ครับ คือจังซี่
เฮ้ย สิมาแตะต้องตัวฤาษีเด้
คือหอมแท้
อันนี้คือมาจังซี่วะ
คือจังซี่ครับ ผม มักผู้หญิงผู้หนึ่ง แต่ว่าเขาบ่มักผม ผมอยากมา ขอเสน่ห์มีบ่ครับ
ขอของดีว่าซั่นเถาะ
แม่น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 
นี่ของดี นี่คือพระอบ
โอ้ แตงโม วันนี้ล่ะอากาศร้อนที่ขอกินนะ
เดี๋ยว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  กินจังได๋
ฮ้อนเลยคือ
อันนี้มันเป็นน้ำมันพรายเป็นน้ำมันของดี น้องเขาซื้อแตงโมก็เอาแตงโมไปล่อเขา
ป๊าด เสกได้
เสกได้นี่เห็นบ่นี่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าอย่ากินเด้ ห้ามกินเป็นเด็ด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 ขาด เดี๋ยวก็มีอีกอย่างหนึ่ง
มีหยังโง่
แหวนวิเศษ เนี่ย
โอ้ บ่อึดเนาะเล่นเนาะ
คันเจ้าได้ไปนี่ ใส่แหวนเจ้าของ ใส่นิ้วเจ้าของได้ไปใส่ผู้สาวเด้ เจ้านี่สิเป็นคนหล่อทันทีเลย
คนหล่อในสายตาน้องแตงโม
แม่น
แหวนวิเศษ เอาแหวนข้าขึ้นมา เอาแหวนข้าขึ้นมา
ใส่แล้วเจ้าสิหล่อภายใน 10 วินาที
แม่นบ่ครับ อันนี้คันผู้ใดกินผู้นั้นติด
แม่น
ให้น้องแตงโมกิน
ผู้ใดกินติดเจ้าปานปาท่องโก๋เลยล่ะ
บ่เชื่อ ก็ซั่นฤาษีลองกินเบิ่งแหน่
ว้าย
หันแน่
กินจั่งใด ของยอกต้องเอาน้ำบง
บ่
ฤาษีกินฤาษีกับ
มักผม
ใส่มันบ่เนาะ
โอ้ ว่าหยอกซื่อๆ ก็ซั่นบ่มีหยังแล้ว นิมนต์กลับเด้อครับ
ไป
สาธุ ตายแตงโม บ่ได้เล่ห์ก็เอาด้วยมนต์ บ่ได้กลบ่เอาด้วยคาถา แตงโมจ๋า อ้ายของมาให้ แตงโมจ๋า
เอ้า อ้ายเก๋ เจ้ามาหยังนี่
เอ้า อ้ายก็มาหาน้องแตงโมตั๊ว อ้ายเห็นอากาศฮ้อนฮ้อน
แล้วมันเป็นหยัง
อ้ายเลยเอาแตงโมมาฝากน้องแตงโม ก่อนอ้ายสิกินน้องแตงโมเนี่ย อ้ายก็เสียดาย ก่อนอ้ายสิกินแตงโม อ้ายอยากให้แตงโมกินแตงโมก่อน
ซั่นบ่
เออ คันอ้ายกินแตงโมปุ๊บ อ้ายสิมากินแตงโมทีหลัง แตงโมก็สิบ่ได้กินแตงโมอีกเด้ บ่เข้าใจ คือจั่งซี้ อ้ายนี่เอาแตงโมมาฝากแตงโม เออ เพราะว่าอ้ายบ่อยากกินแตงโมก่อนแตงโม คันอ้ายกินแตงโมแล้ว แตงโมสิบ่ได้กินแตงโม
โอ้ย เป็นบ้าติบ่ ยังไม่กินข่อย โอ้
กินนี่แหม
อ๋อ กินอันนี้
เออ
เออ
กินอันนี้ได้ เดี๋ยวอ้ายกลับก่อน
เออ
เสร็จกูใจยะโม
มาตลอดก็ยังบอกว่าบ่ฮัก บ่ฮักก็ยังมาอยู่เนาะไอ้แก กินแม่มดอก
หมอ จ่มอีหยังอยู่เนี่ย
ก็จ่มให้ไอ้เก๋หั่นแหละ
มาอีกแล้วติ
แม่น มาตลอดแหม ก็ยังว่าบ่มัก บ่มักก็ยังมาอยู่แหม
มันบ่มัก
บ่
ว่ามึงมักเขาอยู่แหม
โอ้ย มักจังใดก็ยังว่าบ่มัก บ่แม่นสเปค
เอ้ย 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 เอ้ย
เอ้า
มีสิทธิ์อยู่มึงจ่อย ฮะ ผมบ่มีหยังดอก กินหยังล่ะ มีหยังกิน
กินข้าวไหม
กินไปเนี่ย
โอ้ย เห็นหน้าไอ้เก๋แล้วบ่อยากกินเลย อ้าย เจ้ากินเองเด้อ
เออ อ้ายกินได้อยู่เนี่ย
ได้ กินโลด หมากโมนี่ หมากโมนี่ก็กินโลดเด้อ
เอื้อยมึงทันได้มาอยู่ติ
บ่เห็นดอก จักลาวไปไสเหอะ
โอ้ย
เอาละเด้อ หมากโม
ไปตั้งแต่มื้อเช้านี่บ่ทันได้มาอยู่เนาะ
แม่น กินโลดเด้อ กินเบิดเลย
หมากโมก็กินได้บ่
กินได้เบิด
เด้อ กิน โอเค โอ้ยเนาะ เป็นจังใดวะ มันมีหยังกินแน่น่ะ แนวกิน กินหมากโมนี่เหรอวะ <laughs> มันเนี่ย คือเป็นตาหวานแท้วะ โอ้ย มีหมู่บ่กินก็กินตะ
อ้าย น้องแตงโมอยู่บ่
บ่ มันไปพุ้น บ่กิน
บ่ ผมเอาแตงโมมาฝากน้องแตงโม มันได้กินนะครับบ่
บ่ มันว่าบ่กิน กินแล้วพี่อ้าย ว่าซั่นมันว่า
มันบ่กินแตงโม
แม่น
มันตายไปแล้ว
อีโมมันบ่กิน ข้อยได้กินแหม ไอ้เก๋ ไอ้เก๋ ไอ้เก๋
บ่ ไม่ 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 ไม่นะ